ตอนเรา ไปอยู่ที่แม่อายใหม่ๆอ่ะ แค่เรื่องกะปิเรื่องเดียวนี่วุ่นวายกันทั้งวัดเลยนะ เอาพอบอกเอา ถือในพระวินัยนี่พอพวกผลไม้อะไรทั้งหลายเนี่ยพวกผักพวกผลไม้ ถ้ามันยัง มีชีวิตอยู่อ่ะ ยังจะงอกได้อยู่อ่ะ เวลา จะพระจะฉันใช่ไหมพระต้องทำกัปปิยะก่อนกัปปิยะคือหมายความว่า ทำให้มันเป็นสิ่งที่สมควรที่พระจะบริโภคที่พระจะฉันน่ะ ก็เรียกสั้นๆก็เรียกกะปิกะปิ จริงๆคือให้ทำกัปปิยะใช่ไหมเรียกให้สั้นๆก็เรียกกะปิกะปิ บอกเอาไอ้นี่กะปิก่อน พอเพราะว่ากะปิมันวิ่งไปหากะปิอยู่ในครัว ว่าเอาทำไมไม่ทำหรอไปหากะปิเนี่ยนะ พอพระบอกว่ากัปปิยังกโรหิ ก็หมายว่ามันสมควรแล้วหรือถ้าแปลเนี่ยโยมก็บอกกัปปิยังพันเต สมควรแล้วครับแล้วก็ตัดให้มันขาดเนี่ยก็เหมือนกับช่วยฆ่ามันให้กูที เหมือนอย่างนั้นแหละพูดภาษาเรา คือพระทำเองไม่ได้ ถ้าไปฉันเลยมันก็เหมือนกับไปฆ่าเขาใช่ไหมล่ะภาคของเขียวให้จากชีวิตเนี่ยพระก็เป็นอาบัติ ก็เลยว่าให้โยมจัดการให้ทีจะไปพูดตรงๆก็ไม่ได้นะ พูดตรงๆก็เป็นอาบัติอีก ก็เลยต้องเลี่ยง มันสมควรแล้วหรือใช่ไหม โยมที่ฉลาดก็ต้องบอกสมควรแล้วครับตัดให้มันขาดไป นี่คือ การทำวินัยกรรมเนี่ยท่านไม่ได้ว่าทำเพื่ออะไรก็ทำเพื่อให้พระมีสติ ในการที่จะ พิจารณาอาหารก่อนฉันว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่สมควรหรือไม่สมควรใช่ไหม อันไหนมันยังมีชีวิตอยู่ก็ทำให้รู้สักหน่อยว่าเรากำลัง จะฉันอันนี้เราไม่ได้ไปทำลายชีวิตเขา ให้คนอื่นมาทำแทนเนี่ยหรือเหมือนกับพระจะไปขุดดินอย่างเงี้ยไปขุดดินก็ไปบอกอ้าวโยมไปขุดดินให้ทีนี่พระก็เป็นอาบัตินะ เนี่ยมันไม่ใช่กัปปิยวาจา เนี่ยก็ต้องไปบอกว่า เอาไปพิจารณาดูดินนั่นให้หน่อยสิ <laughs> หรือว่า มีพริกอยู่พระอยากจะกินพริกใช่ไหม ก็ต้องบอกโยมโยมไปพิจารณาพริกให้ทีดิหรือไม่ก็บอกเณรไปอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะพวกนี้เขา ไปเด็ดไปทำอะไรมันได้อย่างนี้ไหมพระไปตัดต้นไม้ก็เป็นอาบัตินะเห็นไหมพระเจ้าบัญญัติทั้งหมด อะไรที่เป็นของที่มีชีวิตเนี่ยไม่ควรจะไปทำลายเขาเดี๋ยวว่าแต่คนแม้กระทั่งพืชท่านก็ยังไม่อนุญาตให้ไปทำได้เลยเห็นไหมดินอย่างเงี้ยไปขุดลงไปปั๊บมันไปเกิดไปเจอมดเจอไส้เดือนอยู่ในนั้นไปตัดเขาตายนะก็ไปทำบาปโดยไม่รู้ตัวนะ ขุดดินก็ไม่ได้เอาก่อไฟบนดินนี่ก็ไม่ได้ แต่ก่อไฟ บางทีจะทำอะไรบนดินก่อไฟก็ต้องให้โยมไปทำพระไปก่อไฟเองก็เดี๋ยวไฟมันไปไหม้อะไรที่อยู่บนดินตายอีกเนี่ย เนี่ยเวลาใช้คำพูดเนี่ย ก็ต้องใช้กัปปิยวาจาคือคำพูด ที่เลี่ยงไปเลี่ยงบาลี บอกเอาเณรไปพิจารณาพริกมาให้หน่อยสิ เณรก็หายไปตั้งครึ่งค่อนชั่วโมงกลับมาพิจารณาแล้วครับไม่เห็นมีอะไร เขกหัวโป้ง แบบนี้แหละ บางทีมันก็มีเรื่องตลกตลกดีมันดีเหมือนกัน วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะ รู้สึกมันเบาใจโล่งใจดีไหม เดี๋ยวจะได้ไปแล้วยังเกิดติดคุกเนาะ ถ้าเราไม่ได้มาเราก็ เราคิดเอาแล้วกันว่าสิ่งที่เรามา2 วัน 2 คืน 3 วันเนี่ยเราได้อะไรไปบ้าง แล้วถ้าเราไม่ได้มาเราจะได้อะไรใช่ไหม เราก็ได้แบบเดิมๆที่เราเคยอยู่บ้านเราอยู่มาตั้งกี่ปีกันแล้วใช่ไหมกี่2 ปี 3 ปี 4 ปีเราก็อยู่งั้นแหละเนี่ยเราก็ได้แต่พฤติกรรมเก่าๆเคยชินที่เราเคยทำอยู่ทุกวี่ทุกวัน นั้นหากว่าเราไม่รู้จักแสวงหาสิ่งที่มันแปลกใหม่ที่มันดีขึ้นบ้างเนี่ยเราก็หมดโอกาสเหมือนกับเราปิดกั้นโอกาสตัวเอง ที่เราจะได้พัฒนาหรือปรับปรุงกายวาจาใจของเราให้มันดีขึ้นเนี่ยนะนี่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของพวกเราแหละที่เรา มีสัมมาทิฏฐิ ที่รู้จักคิดว่าอะไรมันเป็นประโยชน์กับเราเราก็ไปหาสิ่งนั้น เราก็ อย่างที่บอกว่ามันต้องมีเหตุปัจจัยหลายอย่าง ที่เข้ามาเกื้อกูลอุดหนุนเราก็ถึงจะมาได้ใช่ไหมหนึ่งเราต้องมีศรัทธาก่อนอันนี้ตัวสำคัญเลยเป็นใบเบิกทาง ถ้าศรัทธาไม่มีแล้วก็คือไปไหนไม่ได้แหละจบเลยนะเพราะฉะนั้นศรัทธาเราก็ต้องเล็งให้ดูด้วยว่า มีศรัทธาที่มันถูกต้อง ไม่ใช่ไปมีศรัทธาในสิ่งที่มันผิดนี่ก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกนะ ไปในที่ที่มันผิดเนี่ย ก็สู้อย่าไปซะดีกว่าเหมือนกับเราเดินแล้วมันจะหลงทางนี้ใช่ไหมล่ะ ก็สู้อย่าเดินซะดีกว่ามันไม่เสียเวลาเดินนะเราก็หาทางใหม่ได้ แต่ถ้าเป็นมัวหลงทางอยู่ก็ไม่รู้จะออกมาเมื่อไหร่แล้วเสร็จแล้วจะหาทางไปที่ไหนก็ไม่รู้อีกเหมือนกันเนี่ยใช่ไหม งั้นเรายึดหลักง่ายๆอ่ะในธรรมวินัยท่านก็บอกว่าลักษณะตัดสินธรรมวินัยมี8อย่าง นะสรุปก็คืออะไรที่มันเป็นไปเพื่อสั่งสมความโลภความโกรธความหลงเนี่ยอันนี้ก็คือผิดทางหมดเลย นะถ้าเป็นตามธรรมวินัยที่ถูกต้องก็คือเราไปทำแล้วมันจะต้อง ตัดความโลภความโกรธความหลงให้มันลดน้อยลงอะไรที่เป็นไปเพื่อการสั่งสมกิเลสผิดหมดนะไม่ว่าเขาจะสอนอะไรแบบไหนก็แล้วกันก็เราก็ฟังด้วยหูเรา ศรัทธาเราก็ต้องมีปัญญานำหน้าด้วย ไม่ใช่มีแต่ศรัทธาโง่หลงงมงายเฉยๆนั่นมันไม่เกิดประโยชน์อะไร แล้วไปโทษใครใช่ไหมทุกวันนี้มันหากินกันเยอะแยะไปหมดเลยเอาธรรมะของพระเจ้ามาหากินเปิดคอร์สสอนอะไรต่ออะไรเก็บเงินเยอะๆแพงๆใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วไปก็ฟังเฉยๆแล้วไม่ได้หลักปฏิบัติอะไรเนี่ยอันนี้สำคัญแต่จ่ายเงินไปแล้ว <laughs> คอร์สหนึ่งบางทีเป็นพันเป็นหมื่น ไปกันก็เลยกลายเป็นรายได้ล่ำสันกันไปเลยอันนี้พูดให้ฟังเฉยๆนะ เดี๋ยวเขาจะมาตีปากเราหรือเปล่า ก็มันความจริงอะใช่ไหมล่ะ งั้นเราก็เตือนไว้ว่าเราจะไปไหนศรัทธาไปไหนให้เอาปัญญาไปด้วย <laughs> อย่าเอาแต่ศรัทธาอย่างเดียว พิจารณาซะก่อนว่า มันไปแล้วมันถูกหรือเปล่ามันดีหรือเปล่า ไอ้คนสอนมันมีความรู้อะไรมันมีความปฏิบัติดีอะไรนะถ้าว่าเขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจริงอ่ะหนีไปบวชหมดอะ <laughs> พวกเป็นฆราวาสญาติโยมทั้งหลายเนี่ยถ้ามันดีจริงอ่ะนะหนีไปบวชหมดอ่ะ ไม่รู้จะอยู่ไปทำอะไรใช่ไหม การสอนธรรมะของญาติโยมเนี่ยสอนเพื่ออะไร ก็สอนเพื่อให้มันดับทุกข์ใช่ไหมล่ะ แล้วความดับทุกข์อ่ะมันจะต้องดับยังไงอ่ะ เป็นฆราวาสก็ดับทุกข์ได้จริงอยู่อ่ะใช่ไหมดับทุกข์ได้จริงแต่ว่าต้องมีบุญบารมีอักโขอักขังอยู่เหมือนกัน เพราะว่าการปฏิบัติอยู่ในความเป็นฆราวาสมันยาก กิจกังวลก็ยากภารกิจก็เยอะใช่ไหมสิ่งเกี่ยวข้องยั่วยุอารมณ์มันก็เยอะหมดเลย งั้นเราอยู่บ้านเนี่ยถ้าใครปฏิบัติได้ก็ถือว่าเซียน <laughs> นะถ้าอยู่บ้านเนี่ยยังประกอบหน้าที่การงานมีลูกมีเมียมีผัวต้องคอยดูแลรักษาเข้าไปอีก ใจมันจะว่างชนิดที่ให้มาปฏิบัติธรรมได้มันก็น้อยแหละนะแล้วเราก็ต้องปลีกแวะหาเวลาหาโอกาสมาปฏิบัติเอาเป็นบางครั้งบางคราวอย่างนี้แหละ แต่ว่าในความเป็นฆราวาสเนี่ย เราสามารถที่จะปฏิบัติได้ในระดับหนึ่งคือเรารักษาศีลห้าให้มั่นคงเข้าไว้ นี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะถ้าใครเป็นเพศฆราวาสไม่คิดที่จะออกบวชเนี่ย ก็แค่รักษาศีลห้าให้มั่นคง ก็ถือว่าดีเยี่ยมแล้ว แล้วก็นอกจากนั้นไปเราก็ถือศีลแปดแล้วมีบางเวลาบางโอกาสเราก็หาเวลาไปปฏิบัติธรรมในสถานที่ที่เหมาะสม นี่เราก็เก็บตักตวง ทำวินัยอะไรของพระพุทธเจ้าให้มันศึกษาให้มันดีแล้วก็ ตั้งใจปฏิบัติตามสมควรแก่ฐานะของเราเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้ ดีกว่าเราไป อยู่ประกอบอาชีพการงานดำรงชีวิตโดยที่เราไม่ได้ฝึกฝนอบรมอะไรเลยเห็นไหม นะ วันตายของเรามันเกิดมาแล้วมันก็ตายอยู่ที่กรรมของเรากำหนดเอาไว้แล้ว งั้นในระหว่างที่เราเดินทางไปสู่ความตายเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างนะอันนี้ต้องคิดถ้าว่าเราไม่ทำอะไรเลยเราก็มีแต่ก็ทำมาหากินไปแล้วก็ไปถึงที่ตายแล้วก็ตายเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติใหม่ไป แต่ถ้าในระหว่างที่เรายังไม่ตายเนี่ยกำลังเดินทางทุกคนมีหน้าที่ทำอะไร มีหน้าที่เดินทางไปสู่ความตายทั้งนั้นเนี่ยทุกวันนี้เราก็แข่งกันเดินไปหาที่ตายทั้งหมดเนี่ยใช่ไหม ใครเจอที่ตายก่อนคนนั้นก็ตายก่อน ใครยังไม่เจอก็หาต่อไป หาไปแล้วก็หาอยู่หากินไปด้วยหาที่ตายไปด้วยก็ไปพร้อมๆกันนี่แหละ งั้นเราก็เพิ่มเข้าไปอีกสักหน่อยละหาคุณธรรมไปด้วยใช่ไหมล่ะระหว่างหาที่ตายมันยังหาไม่เจอแล้วก็หาคุณธรรมไปด้วย มีศีลก็เอาศีลใส่เข้าไปมีสมาธิก็เอาสมาธิใส่เข้าไปเอามีปัญญาก็เอาปัญญาใส่เข้าไปใส่เข้าไปในใจเรานั่นแหละ เราก็เรียกว่าเราก็ไม่ขาดทุนแต่ถ้าเราไม่เอาศีลสมาธิปัญญาใส่เข้าไปนี่เราขาดทุนหาอยู่หากินอย่างเดียวเพื่ออะไรก็เพื่อเลี้ยงดูร่างกายของเราเสร็จแล้วมันก็ไปตายเหมือนเก่าอย่างเงี้ย ใช่ไหมไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยใจเราที่เอามาอาศัยอยู่ในร่างกายนี้ก็ไม่ได้อะไรอีกเหมือนกัน เลยสรุปว่าเราเกิดมาชาติหนึ่งเราเลี้ยงดูแต่ร่างกายให้อาหารแต่ร่างกายแต่ว่าใจเราอดอยากหิวโหยแค่ไหนเราก็ไม่เคยเหลียวแลไม่เคยเอาอาหารให้ใจเลยไหม ลองดูสิใจเราหิวไหม ใจเรามีศีลหรือเปล่า ใจเรามีสมาธิหรือยังใจเรามีปัญญาสูงส่งแค่ไหนเห็นไหมถ้ายังไม่มีก็แสดงว่ามันหิวโหยอยู่แต่เราไม่รู้สึกเฉยๆนะถ้าหากว่าเรามีปัญญาเราก็ต้องพิจารณาดูในธรรมท่านบอกว่าพละห้าอินทรีย์ห้าใช่ไหมพละห้าคือกำลังห้าอย่างที่จะทำให้เราสำเร็จ ความประสงค์ทั้งหลายทั้งปวง พละห้าอินทรีย์ห้าใช่ไหมนะเป็นคุณธรรมที่จะทำให้เราบรรลุคุณธรรมทั้งที่สูงส่งขึ้นไปได้นะมีอะไรศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานี่เรียกว่าเอาคุณธรรมระดับหัวกะทิมาชี้แจงบอกไว้เลยนะงั้นเรามีศรัทธาเบื้องต้นเนี่ยต้องมีศรัทธาก่อน ศรัทธาถ้าเราไม่มีศรัทธาเราก็มานั่งอยู่ที่นี่ไม่ได้ใช่ไหมล่ะจากนั้นแล้วเราก็ต้องมีทุนทรัพย์ที่จะมามีเวลาที่เราไม่ติดภารกิจหน้าที่การงานแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเราก็ถึงจะมาได้เห็นไหมฉะนั้นแค่สี่อย่างนี้เราก็เป็นบุญวาสนาของเรามากแล้วเพราะว่ามันไม่มีการงานอะไรในโลกนี้ที่มันจะเลอเลิศประเสริฐยิ่งกว่าการปฏิบัติธรรมไม่มีเลยไหม เราทำงานกันแทบเป็นแทบตายถามว่ามันดับทุกข์บ้างไหม มีใครทำงาน อยู่ในออฟฟิศแล้วมันดับทุกข์ได้โอ้สุขสบายมหาทุกข์ไม่มีเลยมีไหม ไม่มีใช่ไหม เราทำงานอะไร ยากลำบากแค่ไหนก็เถอะมันก็มีแต่ทุกข์มันไม่เห็นมีงานไหนดับทุกข์ได้เลย มีงานเดียวนี่แหละที่มันจะดับทุกข์ได้คือเรามานั่งปฏิบัติธรรม เดินจงกรมนั่งสมาธิอบรมจิตของเรา ให้มัน มีศีลมีสมาธิมีปัญญาสั่งสมขึ้นที่ใจของเรามีอันนี้อันเดียวเท่านั้นนะที่มันจะดับทุกข์ได้ แล้วเราก็คิดดูเนี่ยนะอันนี้มันก็เลยเป็นงานที่วิเศษเลอเลิศประเสริฐที่สุดที่เราก็หาที่ไหนไม่ได้ แล้วก็ไม่มีใครเอามาให้เราได้เราก็ต้องทำเองหมดใช่ไหมศีลเราก็ต้องรักษาเองสมาธิเราก็ต้องทำเองปัญญาเราก็ต้องทำเองหมดเลยใช่ไหม แล้วเราเกิดมาชาติหนึ่งเรามีอายุยืนยาวอยู่สักเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ วันหนึ่งวันหนึ่งตั้งหน้าตั้งตาแข่งกันเดินไปหาที่ตายอย่างเงี้ยใช่ไหมใครจะตายเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้สุดท้ายแล้วก็คือตายใครเจอที่ตายก่อนคนนั้นก็ตายก่อนใครหาไม่เจอก็ตายทีหลัง แต่ต้องทุกคนสุดท้ายแล้วคือต้องหาเจอหมดแหละ ไม่มีใครหาที่ตายไม่เจอหาเจอหมดส่วนนี้หาได้ช้าได้เร็วเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เราหาที่ตายอยู่เนี่ยก็เป็นโอกาสทองที่เราจะรักษาศีลเจริญสมาธิอบรมปัญญาไปได้ด้วยนะถ้าเราไม่รู้จักไขว่คว้าหาเอาเนี่ย เราก็จะหาแต่ที่ตายแต่หาศีลสมาธิปัญญาหาไม่เห็นเห็นไหมล่ะเนี่ยทั้งที่มันเป็นของมีอยู่แต่เราไม่รู้จักขวนขวายไขว่คว้าหามาเป็นสมบัติของเรามันจะเอามาจากไหนได้นะไม่มีใครเอามาให้เราได้ เราต้องทำเองทั้งหมดศีลเราก็ต้องทำเองสมาธิก็ต้องทำเองปัญญาก็ต้องทำเอง งานอย่างอื่นเรายังจ้างเขาไปทำได้ใช่ไหมล่ะ บ้านช่องห้องหับสกปรกก็จ้างคนใช้มาทำเนี่ยอยากสร้างบ้านก็จ้างสถาปนิกจ้างวิศวกรมาออกแบบมาจ้างผู้รับเหมามาทำให้ทุกอย่างในโลกนี้มันจ้างเขาทำได้หมด แล้วมันก็สำเร็จเป็นของเราได้ด้วยใช่ไหมล่ะแต่ศีลสมาธิปัญญานี่จ้างใครไปทำก็ไม่ได้นะจ้างใครไปทำคนนั้นก็เป็นของคนนั้น <laughs> อ้าวถือว่าอ้าววันนี้วันพระนะข้าไม่มีเวลาไว้วันนี้ไม่ว่างจ้างเองสัก1,000ไปรักษาศีลแทนที <laughs> ใช่ไหมจ้าง1,000ไปรักษาศีลแทนจ้างเขาไปไอ้คนไปไอ้คนรับจ้างน่ะได้นะไอ้คนจ้างไม่ได้นะเห็นไหมก็ได้เป็นส่วนที่อนุโมทนาไปนะ เนี่ยแหละฉะนั้นเราสมาธิก็เหมือนกันปัญญาก็เหมือนกันเราต้องทำเองทั้งหมดเพราะฉะนั้นเรารู้อย่างนี้แล้วเราจะขี้เกียจขี้ค้านไปเพื่ออะไรใช่ไหมเรารักษาศีลได้มันก็เป็นสมบัติของเราเราทำสมาธิได้ก็เป็นสมบัติของเรา เราทำปัญญาได้ก็เป็นสมบัติของเรา ไม่เห็นมีอะไรที่เราจะต้องไปรังเกียจรังงอนเลย ไอ้ทรัพย์สมบัติทางโลกซะอีกเราหามาเท่าไหร่เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านทำมาได้เป็นของคนอื่นหมดเห็นไหมล่ะ เราแค่ขอมันมากินนิดเดียวเอง <laughs> นะร่างกายเรามันต้องการอะไรอ่ะไอ้คนอื่นก็คือร่างกายอย่างที่บอกอ่ะ ร่างกายเรามันต้องการอะไร นะต้องการเป็นหมื่นล้านพันล้านแสนล้านหรือเปล่าไม่ได้ต้องการใช่ไหม มีเท่าไหร่เป็นร้อยล้านพันล้านร่างกายมันก็ขอกินแค่3 มื้อเนี่ยวันหนึ่ง3 มื้อเรากินมื้อเดียวได้ซ้ำไปใช่ไหมล่ะ3 มื้อมันจะหมดสักเท่าไหร่ใช่ไหมค่าเช่าบ้านค่าเสื้อผ้าโอ้ยแต่ใช้อย่างประหยัดประหยัดนี่ชุดสองไม่กี่ชุดมันก็พอใช้แล้วใช่ไหมเนี่ยพระนี่มีชุดเดียวเองไม่เห็นมีตั้งหลายชุด ชุดหลับชุดนอนชุดรับแขกชุดไปงานศพงานแต่งงานก็ชุดเดียวกันหมดเนี่ยเห็นไหมล่ะเราจะไปเดือดร้อนอะไรเราก็มีแค่ อย่างละชุดที่มันจำเป็นจะเป็นแล้วก็พอแล้วทุกวันนี้มันมีกันคนก็กี่ชุด แค่รองเท้าอย่างเดียวคนเดียวมันมีเป็นตู้ตู้ <laughs> นะงั้นถ้าเรา จัดการกับสิ่งเหล่านี้ออกไปนะเราจัดระเบียบชีวิตของเรา ให้เอาธรรมะของพระพุทธเจ้าเข้า มาปฏิบัตินะให้ท่านบอกว่าให้สันโดษใช่ไหม สันโดษคือเป็นธรรมที่เยี่ยมมาก มีอะไรเราก็พอใจอย่างที่เรามีบุญวาสนาเรามีแค่นี้เราก็พอใจแค่นี้อย่าไปอยากได้ให้มันยิ่งไปกว่านี้ถ้าอยากได้ยิ่งไปกว่านี้ก็ขอให้หามาในทางที่ชอบนะด้วยความขยันหมั่นเพียรด้วยความอดทนด้วยความมีสติปัญญาไม่ใช่ไปคดโกงเขามาหรือไปปล้นไปจี้ไปทำผิดศีลผิดธรรมมาอย่างเนี้ยไม่เอานะนอกจากนั้นแล้วถ้ายังบอกให้มักน้อยอีกนะสันโดษมันมีเท่านี้ถ้ามันมีมากก็รู้จัก เฉลี่ยเจือจานแบ่งสรรปันส่วนให้คนอื่นบ้าง พอให้เขามีความสุขจากทรัพย์ของสมบัติของเราบ้างอันนี้ก็คือเป็นการเพิ่มความเมตตากรุณาในจิตของเราให้มันมีความ จิตใจมันยิ่งใหญ่ให้มันมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้มันมีอภัยทาน ให้มากขึ้นมากขึ้นเหล่านี้เป็นอุบายที่มันจะทำให้เราเข้าไปรักษาศีลได้นะถ้าคนให้ทานไม่ได้คนนั้นรักษาศีลไม่ได้หรอก ให้ทานไม่ได้ก็มีแต่จะเอาอย่างเดียวนะไม่เคยคิดให้ใครเลยลองดูสิ แล้วมันจะรักษาศีลได้ไงศีลนี่มีแต่เรื่องของการให้ทั้งนั้นเลยใช่ไหมให้ชีวิตเขาให้ทรัพย์สมบัติเขา ให้ ไม่ผิดลูกผิดเมียเขานะให้ไม่โกหกหลอกลวงให้ไม่กินเหล้ากินยาเมา มีแต่เรื่องของการให้ทั้งนั้นน่ะเพราะฉะนั้นวัตถุหยาบๆคุณยังให้ไม่ได้แล้วคุณจะไปให้ อภัยที่มันละเอียดกว่านั้นได้ยังไงนะฆ่าสัตว์อย่างเงี้ยก็ให้อภัยชีวิตคนอื่นทันทีที่เรามีศีลปั๊บเราก็ให้อภัยชีวิตคนอื่น ไม่ว่าคนนั้นเขาจะมารังแกเรามาทำให้เราโกรธแค้นแค่ไหนเราก็จะไม่ไปฆ่าเขาไม่ไปทำร้ายเขาเห็นไหมอันนี้มันเป็นการให้ชั้นสูงเข้าไปอีกหรือเราทรัพย์สมบัติเราเพียงแค่รักษาศีลข้อที่สองเราไม่คิดขโมยของใครนี่คือเราให้แล้ว ทรัพย์สมบัติที่มันควรจะถูกเราขโมยไปเนี่ยพอเรามีศีลข้อสองปั๊บมันก็ไม่ถูกเราขโมยใช่ไหมเราให้คืนเจ้าของเดิมเข้าไปแล้วถ้าหากว่าเราไม่มีศีลเราขโมยของเขามาเนี่ยเจ้าของทรัพย์เขาจะเดือดร้อนรำคาญลำเค็ญแค่ไหนทรัพย์สมบัติก็หายไปนะเนี่ยเมื่อเราเอาทุกข์ไปยัดเยียดให้เขาเราไปขโมยทรัพย์สมบัติของเขาหรือไปหลอกลวงคดโกงเขานะ เราก็เท่ากับเราเอาความทุกข์ไปใส่ให้กับเจ้าของทรัพย์นะพอเรารักษาศีลข้อนี้ได้ปั๊บเนี่ยก็เหมือนกับเราให้ทานเขา ของของเขาที่เราควรจะเอามาได้เป็นของเราเราก็ไม่เอามาไม่ไปขโมยไอ้คนที่เขาเป็นเจ้าของทรัพย์ควรที่จะ ต้องทุกข์เพราะถูกของถูกเราขโมยเขาก็ไม่ต้องทุกข์เห็นไหมล่ะเนี่ยเพราะฉะนั้นการรักษาศีลคือการให้ชั้นสูงยิ่งกว่าให้ทานสมบัติวัตถุสมบัติทั้งหลายทั้งปวงอีกแล้วมันเป็นของไม่ดีตรงไหนเป็นของดีเลิศประเสริฐแล้วทำไมเราถึงจะไม่ยินดีในการรักษาศีลเนี่ยไล่บี้เข้าไปอย่างนี้นะกิเลสมันจนมุมแน่นอน <laughs> มันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมาโต้เราหรอกนะเราเอาธรรมะของพระเจ้าเข้าไปใส่กัน ข้อสามผิดลูกผิดเมียคนอื่นเนี่ย เรามีลูกมีเมียใครมาทำร้ายลูกเมียเราเราโมโหไหมล่ะเราก็โมโห แล้วทำไมเวลาเราจึงยินดีให้ตัวเราเองไปทำร้ายลูกเมียคนอื่นเห็นไหมเอาเหตุผลก็มันก็มีแต่ความเห็นแก่ตัวทั้งหมดเลยนะคนที่ไม่มีศีลก็คือคนที่เห็นแก่ตัวคนที่ใจร้ายโหดเหี้ยมอำมหิตใช่ไหมมันก็เป็นได้อย่างเงี้ยนี่คือหลักธรรมชาติโกหกหลอกลวงนะ ท่านพระเจ้าถึงบอกว่าโกหกหลอกลวงนี่ถ้าใครโกหกได้ทั้งที่รู้ไม่มีความชั่วอะไรที่คนคนนั้นจะทำไม่ได้นู่นนี่พระพุทธเจ้าพูดถึงขนาดนี้งั้นถ้าใครที่มันขี้โกหกอ่ะ เจอก็หนีให้ไกลอย่าไปเชื่อมันเลยนะไม่มีความชั่วอะไรที่คนคนนั้นจะทำไม่ได้ ทำได้ทุกอย่างกินเหล้าเมายาอย่างเงี้ยกินเข้าไปมันก็เสียสตินะขนาดเราไม่ได้กินเหล้าเรามีสติมันนั่งอยู่นี่ฝึกแทบเป็นแทบตายมันยังไม่ไปไหนเลยใช่ไหมล่ะแล้วกินเหล้าเมาหยำเปมาเนี่ยหัวเดินโซซัดโซเซเข้ามามานั่งสมาธิไหมถีบส่งเลยไหม <laughs> มันพอไปกินเหล้าเมาปั๊บเสียสติปั๊บเนี่ยมันเอาความดีอะไรไม่ได้เลยเนี่ยนั้นมันมีแต่เรื่องที่ทำให้เราเดือดร้อนแล้วก็คนอื่นก็เดือดร้อนด้วยนะการที่ไม่รักษาศีลนั้นมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เราจะไม่รักษาศีลหากว่าเราต้องการความดีนะเว้นไว้แต่เราไม่ต้องการความดีไม่ต้องการประพฤติอะไรที่มันดียิ่งขึ้นไปกว่านั้นแล้ว เอาไม่มีศีลก็เอาตามสบายเลยใช่ไหมทางนรกนี่เปิดโล่งเข้าไปนะท่านนึงบอกว่า ทางไปนรกนั้นกว้างขวางโล่งเตียนใช่ไหมทางไปสวรรค์นี่คับแคบตีบตันไม่มีใครไป <laughs> คนไปนรกเปรียบเหมือนขนโค คนไปสวรรค์เปรียบเหมือนเขาโคเห็นไหมล่ะมันต่างกันลิบลับเลยนะเพราะฉะนั้นเราถือว่าเรามีโชคมีบุญวาสนามากแล้วที่เราได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมไม่ว่าที่ไหนก็ตามนะเป็นที่ที่ดีงามเมื่อไปเถอะนะท่านสอนให้เราประพฤติปฏิบัติได้ถูกต้องตามพระธรรมวินัยที่ไหนดีเรามีโอกาสเราก็ไปนะ ไปให้เลือกดูว่า ให้มีศรัทธาให้มีศรัทธาแล้วก็ต้องมีปัญญานำหน้าด้วย อย่าเอาแต่ศรัทธาอย่างเดียวโง่หลงงมงายเห็นมันหลอกกันเนี่ยโอ้โหอะไรก็ไม่รู้อย่างวันเสาร์ห้าเงี้ยมีคนส่งข้อความมา วันเสาร์ห้าเป็นวันวิเศษดีเลิศนะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้แล้วมันจะขลังมันจะรวย <laughs> มันจะอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่เรื่องทำให้คนโง่หลงงมงายทั้งนั้นแหละนะเราจะดีก็ต่อเมื่อเราทำดีเท่านั้นนะไม่มีใครเทวดาหน้าไหนมาบันดาลให้เราดีได้หรอกเนี่ยถ้ามันเทวดาหน้าไหนหรือความอะไรที่มันวิเศษเลอเลิศมาทำให้เราดีได้งั้นพระพุทธเจ้าไม่ต้องไปสร้างบารมีมาสอนไปตรัสรู้ให้มันยากทำไมใช่ไหมก็ไปหาไอ้สิ่งที่มันทำให้เราดีได้เลยไปหามันนะแล้วมันทำให้เราดีได้จริงเราก็ไปนิพพานสบายๆใช่ไหมเนี่ย แล้วมันมีแต่หลอกกันเฉยๆหลอกให้เราไปหาแล้วมันก็เรียกเงินในกระเป๋าเรา <laughs> ลองดูก็ได้ถ้าเราไปไหนแล้วมันควักเงินในกระเป๋าเราออกไปเนี่ยแสดงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละเนี่ย ให้เข้าใจนะให้พร ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปัณณรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภาวันตุเต